ฝันว่าขุดมันเทศ การพบปะคนจำนวนมาก มักเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่ไม่ค่อยน่าพอใจนัก ชีวิตราบเรียบ จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง หากมีการเดินทางจะราบรื่นและปลอดภัยทุกประการ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ คุณจะพบคนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจ ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือไม่ก็ตาม ชอบใครรักใครให้ลุยเลย เพราะช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวัง ดวงการเงินการงาน จะมีโชคทางการเงิน หรือมีลาภลอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าประมาท ระวังการวางบิลเก็บเงินจะกลายเป็นหนี้สูญ ไม่สามารถเรียกเก็บได้ตามที่ต้องการ สำหรับใครที่คิดอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง ช่วงนี้เหมาะมากมีดวงทำมาค้าขายขึ้น เลขนำโชค 07 11 142 012 594
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ